大家好สวัสดีค่ะนักเรียนชั้น ป สี่ ทุกคนนะคะ พบกับเหล่าซือกิมลี่นะคะ ในรายวิชาภาษาจีนนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สี่ แล้วนะคะ ที่เราได้เจอกันนะคะ เดี๋ยวนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะ ในเรื่องสระประสมนะคะ ในหมวดที่ สอง สาม และ สี่ ให้จบนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย กลุ่มที่หนึ่งนะคะ สระอาบวกสระโอนะคะ นักเรียนก็ผันเสียงสองเสียงชนกันแล้วลากเป็นหนึ่งเสียงนะคะ เอา เอา เอาได้เสียงสระ เอานะคะเอา ต่อไปค่ะ สระอาบวกสระอีนะคะ ไอ ไอ ได้สระไอนะคะ ตัวที่สามค่ะ สระอาบวกนะคะ ตัว n นะคะจะมีเสียงนะคะ ในภาษาไทยคือแม่กลนะคะ เท่ากับเสียงนอหนูนะคะ เราก็เติมข้างหลัง เสียงอ่านได้เลยนะคะ ก็คือ r บวกนอหนูก็เป็นอาน อาน ต่อไปค่ะ R บวก ng นะคะ ng ในที่นี้นะคะจะเป็นเสียงแม่กงนะคะ หรือเท่ากับงองู ก็เติมเสียงงองูต่อท้ายได้เลยนะคะ สระ R บวกงองูก็เป็น อาง อาง สระ O บวกสระอูนะคะ เป็น o o สระ o นะคะ สระ o ต่อไปค่ะ สระ o บวก ng นะคะ ก็เป็น อง อง ต่อไปสระเออบวกสระอี เราเรียนก็ผันเสียงได้เลย เอย เอย ได้เสียงสระ เอยนะคะ สระ เออนะคะ บวก r นะคะ เสียง r ในที่นี้จะเป็นเสียงแค่ช่วยนะคะ เสริมน้ำเสียงเฉยๆ จะไม่มีผลต่อการผันเสียงนะคะ ก็เป็นเออนะคะ เออแบบเออไม่ไม่ใช่เออธรรมดาเนาะ เออนะคะ เออบวกตัว n ก็คือเท่ากับเสียงนอหนูก็คือ เอิน เอินเออบวก ng นะคะ เออบวก ng นะคะ ก็คือเท่ากับเสียงงองูเนาะ เอิง เอิง จบไปแล้วนะคะสำหรับหมวดที่หนึ่งนะคะก็จะประกอบด้วยสระ R O E นะคะเดี๋ยวเราไปต่อหมวดที่สองกันเลยนะคะกลุ่มที่สองนะคะก็จะขึ้นต้นด้วยสระ
สำหรับ
e นะคะสระ e มาดูตัวแรกกันเลยนะคะ e นะคะบวก r นะคะนักเรียนก็ผันเสียงเลยค่ะ เอีย เอีย ได้สระ เอียนะคะเอีย เอียแบบมี r ต่อท้ายเป็นเอียไม่ใช่เอียปกตินะคะตัวที่สองค่ะ e บวก e นะคะเอีย เอีย อันนี้ก็เป็นสระเอียเหมือนกันนะคะเป็นเอียปกติเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้ามันเป็นสามตัวนะคะนักเรียนจับกลุ่มเลยนะคะตัวที่หนึ่งจะเป็นหนึ่งตัวเสมอนะคะไม่ว่าตัวหลังจะมีสามหรือสี่ตัวตัวแรกนะคะก็จะมีแค่หนึ่งตัวเท่านั้นตัวนี้ก็จะเป็น e นะคะบวกตัวหลังนะคะก็คือ r บวก o เนาะเป็น o นะคะเราผันมาแล้วเนาะเป็น e l e l ได้สระเอียวนะคะสระเอียว e บวก u นะคะ e บวก u ก็ผันได้เลยง่ายๆ u u ได้สระ u ค่ะ ต่อไปค่ะสามตัวจับคู่หนึ่ง สองนะคะก็คือ e นะคะบวกตัวหลัง r บวก n ก็คือสระ r นะคะผันมาแล้วเป็น เอียน เอียน ได้สระเอียนนะคะสระเอียน อันนี้เหมือนภาษาอังกฤษเลยนะคะเพราะตัว n มันเท่ากับเสียงนอหนูเนาะเป็น e แล้วก็เติมนอหนูนะคะก็คือ in in ค่ะ ต่อไปมีสี่ตัวนะคะเราซื้อบอกแล้วให้จับเป็นหนึ่งกับสามหรือหนึ่งกับสี่แล้วแต่เลยนะคะให้ตัวแรกเป็นหนึ่งเสมอเป็น e บวก r แล้วก็มี ng ใช่ไหมคะเป็นตัวหลังได้ r เนาะเป็นเอียง เอียงได้สระเอียงนะคะสระเอียงต่อไป e นะคะบวก ng นะคะก็เติมงองูได้เลยเป็นอิง อิงนะคะ e นะคะบวก ong นะคะ ong ข้างหลังได้เสียงองนะคะก็เป็นเอียง เอียง เป็นสระยงนะคะอียงหรืออีองก็ได้นะคะมันจะออกเสียงควบกันนะคะอียง จบไปแล้วสำหรับหมวดที่ สองนะคะเรามาต่อหมวดที่สามกันเลยนะคะหมวดที่สามนะคะก็จะเป็นสระอูนะคะสระอูนะคะมาเริ่มตัวแรกเลยนะคะ
สำหรับค่ะ
สระอูบวกสระอานะคะอัว อัว ได้เสียง วานะคะเสียงวา ต่อไปค่ะสระอูนะคะบวกสระโอ อัว อัวอันนี้เป็นเสียงอัวนะคะปกติเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อูนะคะบวก เอ ไอ เอ ไอ ก็คือ I นะคะสระ I เป็นอวยอวยสระอวยนะคะอวยอวยเนาะมันจะเป็นเสียงออกเสียงปากกว้างนิดนึงนะคะต่อไปอูบวกเอกับ e นะคะเอกับ e ได้เสียงอะไรเอยเนาะเราผันมาแล้วเป็นอวยอวยอ่าเสียงอุยนะคะอุย ต่อไปค่ะอูบวก r n นะคะเป็น r เนาะอวนอวนอวนนะคะได้สระวานนะคะลงท้ายด้วยเสียงนอนหนูนะคะ ต่อไปค่ะอูบวก n เท่ากับเสียงนอหนูก็คืออุนนะคะอุนเติมนอหนูได้เลยนะคะต่อไป อูบวก ing นะคะเสียงข้างหลัง ing คืออาง เป็นอวางอวางสระวางนะคะ ต่อไปอูบวก เอ ng เป็นเติมงองูได้เลยเนาะเสียงข้างหลังเป็นเอิงนะคะอวงอวงได้เสียงอวงนะคะเป็นเสียงควบเนาะอวงหรืออูเอิงก็ได้นะคะแต่ออกเสียงเร็วๆนิดนึงค่ะจบไปแล้วหมวดที่สามมาดูหมวดที่สี่กันเลยนะคะค่ะมาต่อด้วยหมวดที่สี่นะคะหรือกลุ่มที่สี่นะคะก็คือสระ u นะคะพูดคำว่า e แต่ออกเสียง u นะคะ u นะคะก็คือสระอูที่มีตาสองตานะคะอยู่ข้างบนตัวนี้เสียงจะออกค่อนข้างยากนะคะแต่ว่าในหมวดนี้นะคะมีแค่สามตัวเท่านั้นนะคะอ่าสำหรับตัวแรกนะคะก็คือสระ u นะคะบวกเสียง a นะคะ u นะคะ u ในกรณีที่ตัว e ออกเสียง a นะคะเป็นกรณีที่ถ้าเอนะคะไปต่อท้ายสระ ตัวไหนนะคะเขาจะเปลี่ยนจากเสียง เอนะคะเป็นเสียง A นะคะนี่เป็นกฎของพินอินเนาะเดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดอีกทีนะคะก็เป็น U นะคะบวก A นะคะก็เป็น U U ได้เสียง U นะคะ U สระ U นะคะเดี๋ยวซื้อขึ้นตัวอ่านให้นะคะนักเรียนฝึกตามได้เลยนะคะ ต่อไปตัวที่สองนะคะ สระ u นะคะบวกกับ r n คือ r เนาะเป็นเอือนเอือนนะคะเป็นสระเอือนนะคะสระเอือนต่อไปค่ะตัวสุดท้ายนะคะก็คือสระ u นะคะบวกกับนอหนูนะคะก็ใส่เสียงนอหนูได้เลยนะคะคือตัว n เนาะก็คืออุน วินนะคะสามตัวนี้นะคะอ่าหมดไปแล้วนะคะสำหรับพินอินนะคะทั้งสี่กลุ่มนะคะ ใบงานป สี่ นะคะ สัปดาห์ที่สี่นะคะทำแค่ใบงานที่เจ็ดกับแปดนะคะซึ่งเป็นสระประสมทั้งคู่เลยนะคะใบงานที่เจ็ดนะคะตะลุยสระประสมนะคะสระ e นะคะนักเรียนก็ดูนะคะกลับไปดูก็ได้หรือไปทบทวนนะคะสระประสมหมวด e นะคะก็คือหมวดที่สองนะคะว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะเราก็ฝึกนะคะผันเสียงนะคะแล้วก็ใส่เสียงให้ถูกต้องนะคะต่อไปในใบงานที่แปดนะคะก็จะเป็นตะลุยนะคะสระประสมนะคะสระอูนะคะนักเรียนก็ไปดูหมวดอูนะคะว่ามีสระอะไรบ้างนะคะเราก็เขียนเสียงที่ถูกต้องลงไปนะคะในช่องที่เราซื้อเว้นไว้ให้นะคะ อย่าลืมนะคะไปฝึกทบทวนนะคะพยัญชนะสระ นะคะสระเดี่ยวนะคะแค่หกตัวนี้นะคะให้ได้ถ้านักเรียนนะคะจำได้นะคะสระผสมไม่จำเป็นต้องจำเลยรู้แค่หลักการว่านำสระเดี่ยวสองตัวนะคะมาชนเสียงกันแล้วลากออกมาเป็นหนึ่งเสียงก็จะได้สระผสมค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราซื้อก็ขอลาไปก่อนนะคะใจเจียนนะคะเจอกันวันเปิดเรียนนะคะ